บัดนี้เป็นครั้งที่5 1ต,ตรงกับวันที่30ธันวาคม2568ข้าพเจ้าพนิตนาขอเปล่งวาจาสาธยายาุุธมนต์ถวายเป็นพุทบา,าบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเทราจา้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ิลาตลอดทั้งพุบวอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของอิจาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดทรงมาอนุโมทนานในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขอหนุนภาคคุณพารัปนาตรายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจ,จูนบันดาให้ศีของข้าพเจ้าเป็นสมาธิแอนพลแก่การสวดสาธยายมันต่อไป บสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลีสูอันตระคชัญตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาสุนันตุสัสมโอคทังสักเิกามิจโรเปคีริสิขารตเตจัตริเขวิมานีทีเปรตเทจขามิจโรวานะคะหเนเขหวัตุิเขเตภูมิมาจายันตุเทวาชาลธระวิสเมยยขันท้าพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนีวารวจนะชาทวเมสุนันตุ ธรรมสุวนใกาโรยยมพัทันตาธรรมส่กาโรยยมพัทันตาธรรมส่นิกาโรยยมพัทธันตาโส่วนนามการาสิติคาถาโมตัสสาปะกวตตรหตสมมาสมุทัสสาวกมตสสาปะกวตตรหตสมมาสมุทัสสาวกมตัสสาวะกวตตวรหตสมาสมุทัสสามสโสสัจกริยคาถา นาทีเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัตจวะเชนะโสทิเมหุตุสัพพธานาทีเมสระนังอันยังขโมเมสระนังวรังเอเตนะสัตจวะเชนะโสทิเมหุตุสัพพธานาทีเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัตจวะเชนะโสทิเมหุตุสัพพธาบสวดมหาการุณิกนาถติอาธิฆาคาถามหาการุณิกนาถอทายาสัพพปานีนาปุเรตวปารมีสภปโตสัมโพธิมุตตมงเอเตนะสัตจวะเชนะมาหุตุสภปัตถวา มหาการุณิกนัถวิทัยยาสภาพปานีนาปวเดตวะปารมีสภาพปตุสมโพธิมุตตมอเตนะสัตวะเชนะมหาหงตุสภาพปตวะมหาการุณิกนาโวสุขายาสภาพปานีนาปวเดตวะปารมีสภาพปตุสมโพธิมุตตมอเตนะสัตวะเชนะมหาหงตุสภาพปตวะบทสวดมหาสมัยสูตร เอวมเมสุตังเอ็งคันสมัยอันพักว่าศักย์สุวิหารที่กบิลว่าทุสมีมหาวันีมหาตาผีกุศังเคนาสัตถิปันธ์จำตาเฮียผีกุศเตเฮียสัพเพเฮว่าราหันเตเฮีหัสสิจิจลูกกระทาตัวบีเทวตาเย่คุยเย็นาสันนิปริตาหงติพักวันตังขัสสนาเยผีกุศังขัสจัตขพุทธตุนนันสุธาวะสักายกานังเทวานังเอตระหุสิเอียงคุพักว่าศักยสุวิหารที่กบิลว่าทุสมีมหาวันีมหาตาผีกุศังเคนาสัตถิปันธ์จำตาเฮียผีกุศเตเฮียสัพเพเฮว่าราหันเต พยานาสันิปติตาหงติภควัตตันทัศนัยพิคุสังฆาตยานุนามียพยานาภควาเตนุบาสังกมียาโมบาสังกมิโตวาภควาโตสันติกยิปเจกขาราภัสยามาติยตข้อตาเสวตาเสยข้าพินามาภละวาโพลิโสสัมมิชตังวาภาหังปัสสาวรียาปัสสาวริตังวาภาหังสัมมิเชียเอวมิเอวสุทธาวาเสสุทธิเวสุนทรินตาภควาโตปุระโตปาตุระหังโสตข้อตาเสวตาภควัตตันภิวายเถโทายกมันตังขังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเถวตาภควาโต वसंत गे माखा थंग अखा से महा समयो पवन स्मिन थे वकाय समखता खता मई माखा म समय या थकिता ये व पराचे संकंते द खो परा हे वता व खो तो संत गे माखा थंग अखा से तरा तभी समाधान सुते อันนนโอชุกรรมการสุาเนตานิขตตัอินิยาเนรักันติปันติตาเอตข้อประราวาทตสันติกีมังาทังอภสิเชตววิชลังเชตวบริขังอินิชลังโอหัจมเมชตเตารนติสุธาวิบลาจักภูมิตาสุันตัสุสูนตตประวัฒาพตสันติกงางภยกจิปุทันสรนัตา เสนเตสมิสันติกไปูมิพนะมาสังเหหังเหวกายาบริบเรสันติทีต่อผูะพกผูวอภิเตยปุเยนะภิภุเบสุโลกธาตสุเทวตาสนิปตาหติตทตงัสสนายิสังคยิเทภิเบเวัฮสุนติตมมานัรันตัมมาสมพุทธาเตสัมปิปะคะวันตังเอปะระมะเยาเทวะาสนิปตาเฮสุสยยธามหังเอตรหิเยปิเิเวปุัิสันตินังรัตสัมมธาตะคะวันต Eto para maayaw at iwatasan niya, ni ita po wisan tisa yata, pinamahang ita rin, aji, pisa, ming piko e kaya nang nga mani, pita e, pisa, ming piko e kaya nang nga mani, tilsi, pisa, ming piko kaya nang nga mani, tansu, nata, tu kama, nasi, karo, rapa, se, kisa ming di ewa, pante, diko, ten, piko, pagawa, do, pancha, so, sung, pagawa, e'ta at ang wot, si, nuk, kuma. तथा सिता ये सिता की रिखा खरम हि तथा समिता पुरुषी नवा सलिना लोमंस आदि सम्पुनो तथा मनस सासु थावी पसन न नवी लाभि न्योपंचस्ते ये तव वने का पिरवा सवे ततो वा मति सथा सवके शासने रते ते वक याभिगंत देव जानाति कोवते ते संपातुरहु kita ahung sa dasa pang kita o wakita wana sa pumata to wama sa tasa o kesa sa nera tayo sa wakaya bilang tatayo siya natin sa uye wohang kita isa ano po kaso sa tasa sa waya ka po maka pila wata wai hima to si dimato wana mo to sa sinumot wana bigamuhi kuno sa miti wana siya sa sahi mo wataya kanana to wanti no hima to

สศรกุมพิโรยยาคานางใบีรูปัสติกุมพิโรราชไทยโกศบคสมิติวนางปุริมาจิสังราชธระโทปพสลสิกันหนาพานางที่ปิมาราชายสสิโสพุทปิตาสภาวินทมามหาบาลัยที่มันตัิมนตวพระองสัวศิโนมรธรรมนาิกมมิคุนสุติวงนางทักินาจิสงราชวิรุณโหตพัสสิกุมพันธนางทปิมาราชายสสิโสพุทธปิตาสภาโวินมามหาบลา Iti man tosi di mo to isa sino mo raman api ka mo mismo na sabi di mo na pa si mata ni sangra sa awi ro pagpo pa sa asti kan kapanang pa sa na kanang ari mahara sa ayas sa si soho sa pawo na mamahala iti man tosi di mo to isa sino mo raman api ka mo mismo na sabi di mo na utarata ni sangra sa

jayo din pa douso sa ite chan yee chal acha noka tapasa ra subi mo ta manabigam mommy ko na subi tingon ako na pasan na kawesala sa tapa chakam parasa tarapa ko ba yah kasa ako na kaya sa sino era mano manako soba kasi

इसी पर तो ये ससीनों का रंग सामान की तमाम स्वर सानु में का सावे बच्चे तेज़ दी तेज़ तमाम रातों ने मोती सांस ताप तक पर बोता ना कभी वेरो तनाव का सन नहीं तो वापस ली सेनंग राहु पाते मुवा कमु समय สัเนานะตัวนี้นุยทีมันตัชิดมันตัว้ตัวสั้สินเบอร์มดนาบิกมมมกุนะสบาติวนเวทุจ้เทวาลีจะสมาะทุเวียมัจจันบปนสาเทว่านทมาคู่บุรกิตาสุริสบนิสาเทวะสุริยมาคูบรกิตานักขันตานิบุรกิตวาขุมันทวรากาวสุนังวาสโวเซทหสัพโปากัุรนทัโเเิ้ารยาสัพเนานะตัวนี้หนยที่มันตัวชดมันตัววาน้นตัวสันสีนูเรธรมานา Jadi sekarang sudah ya lu aku aku asal ini tasete dah na tuh ini no ini mantau sih mantau, mana mantau itu sih nomor mana nabi kamu bikin na samana bikin mana sama nama ha manusia kita perlu aku aku mana perlu aku hari ini dewa ya jalo itu wasi no, para kah para aku dewa ya sih nomor na tuh ini no ini mantau sih mantau mana mantau itu sih nomor mana nabi kamu bikin na mana suka kerumah aku na aku wae karena sasa oh ทาตะไคร้าบาโมูขาอูเทววิจาขณาสถางมัตาห้าราคชามิสกายาสาสิโนเทียอคาปชุนโนโยทิสาบิวาสติ ถ้าเสรากายาภีนันนาตัวนี้หนูอที่มันต้องชตมานตนู่นโตเศรษโนมอธนนบิกาบุมนับิิเคมียุสตามากะเนสัมผัตกาลามาเสรษฐชตินามาจาสวนาิมานาดีนนอวาผูบารนมิตาถ้าเสรากยาีันนาตัวนี้หนูที่มันตชติมนโบัดนี้โนะเศรีน่มอธมันนบิกามี้นันสบายที่มันเขยนุสตายอาะทั้งิเศรษฐีนหะสัมังนาลามเศรษฐดั ato mama para matoto po tayo dito sa salam kumaro di so di so ba ka mo sa sa na mga abram kiti di upan mo di man to sa mga kayo sa sa siso ta siso ta

วสยสัพพังพภิยาวิตวรพมาแต่ตอมดสาสวกสเนระเตมารเสนะพันตาเตวิชนาทกเตจตบมกรรุตวพาสสนนวิดารเปการมุนสังโลมปิชยุสภเพวิเสังขามาปิยติตายสจจินมโันเพดเตหิสาวกเตชนสุตาตบสวดจุลชยาประกอ นามโมเมพุทธเตชะสารตนาตยธรรมิาเตชะปสิทธิประสิเทวานารายะปารมสุราสิธิพรหมาจาอินธาจารดุลกาคภีรกคากาสมุทาปุกตงคังคา จากสัพพรมมาชยยาเสษตธีเพราวันตุเตชยชยาทรณนีทรันีอุธรณีอุธรีนาทีนาทีชยชยาาคาโคลตรนีสันดีไรสายเสนนามรูราชพนราชีชยชยาคพีรสมงีนาเคธนาคีปีศาจจปุตตกาลิชยชยาทุนิมิตารโรคีชยชยาสิงคีสุธาธานโมขชาชยชยาวรุณนโมขาตราชยชยาจัมปาทินาคกุลคันธชยชยาคาจคโนตุรงสุกระผู้ชสิหาพิาิปาชยชยาวรุณนโมขะา ยาตาชิตาชิตาเสนารีปุนาสุธีนรดีเชเช่สุขสุขชีวิเชเช่เทวีตะเลสธาสุชัยยาเชเช่เทวีสันตินสธาเชเช่มงกรารัตยาภวัคเเชเช่วรุณยาเขเกเชเช่ราคเสสุระปุชเตชาเชเช่พรหมเนธพนา เชเชือราชาธิราชชายเชเชื่อปฐวิงสัพพังเชเชือรหันตาปเจกพุทธศาวงเชืเชื่อมหิสโรฮารุฮรินเทวาเช่เชื่พรหมมาสุรโคเชเชืนาโควิรุหโกวิรุปโคจันทิมารวิอินโทจะเวนเตโยจะกวโรวาุโนปิจะกคิวายโยจะปชุนหงกุมารโรทัราทัโกอัฐาราศมหาเทวาสิทธิตาปัสสานโยอิสินโนสาวกาสพเพชยา สัพชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพ awan ตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะลังชัยโยปิภูริสักดสริมโตอายามาราสตบาปิมโตบาราชโยโคสยยมโพธิมันเทปมโมริตาชัยยะตถาภรามาขนะมหเสิโนชัยโยปิภูริสักดสริมโตอายามาราสตบาปิมโตบาราชโยโคสยยมโพธิมันเทปมโหริตาชัยยะตถาอินทกนามหเสิโน so ชัยโยปิภูริ สัจสิริมโต้ยังมาราสุตปาปิมโตปราชโยโคสิยมโพธิมันเทโมทิตาช่ยตถาเทวขณามะเฮสีโนชัยโยปิภุญสัสสิริมโตอยังมาราสุตปาปิมโตปราชโยโคสิยมโพธิมันเทโมทิตาช่ยตถาสุปันนัคณามะเฮสีโนชัยโยปิภุญสัสสิริมโตอยังมาราสุตปาปิมโตปราชโยโคสิยมโพธิมันเทโมทิตา शायद तथा ना का नाम है सिनो शायों की पुज्जा दो या मारा सितबापी में मा दो बरा शायों कुछ या बहुत ही मंथे तथा सक्षम नाम है सिनो छियान तो भोरी आवोले सके यानं नंथिवा तनो एवं तवांवी छियो हो हिचे जा सुचे मांगले अपाराशी तपालं केसी से बदोई बोकरे अभी तेजी सापुता नं आकापतो पमो सदिसुना कांसु मांगलांसु पापतांसु बुतितांसु कनो सुमहुसु चसु यिंग थाप्रम्मचाली सुपराकीना गाया कम्मा वाता कम्मा पराकीना पराकीना में नो कम ทังยาติพีุ่นันโตโอนโตเยเทวะสมิงถานิอาทิขตาทิขายูกาสัตธาโหโตศุกิตาโหนุสพพะธาราขันโสาภะสัตานางราขันโตชินาสาสนายากาจิปัตนาเตสังสพเพปุเรโตมโนระายุตตการอวสันุตวัสังวัสสาวราาโรคาจุปัตวาเตสังนิวารนโตจะสพพะธากายาสุขังจิตาสุขังอรหันโตยาถารหังบทวธรมมานิยามสุตัง Ewo me so tangi kang sa mayang pagkawasaw at iyang biharatil sa ito ane anak habintikas prata ko pagkawa พิ่คูอามันเตสิพิ่ขบวติคธันเตติเตพิ่คูภผักขาวโตปัญจรสูงผักขาวไอตถาโวเจ้าปารถวะพิ่ขเวตถาคตานานุปาราวะตถาคตานัาติตาวัสาธาตุธรรมติยตตาธรรมนิยามตาสสะเพสังขารานิจาริตังปารถาตัวพิสัมพุชติพิสเมติพิสัมพุชิตวาพิสมิตวาอาจิคติเลเสติปัญญาเปติปัทธเปติวิวรติวิภัสติอตานิกรลติสเพียสังขารานิจาริปารถวะพิ่ขเวตถาคตานานุปาราวะตถาคตานัาติตาวัสาธาตุธรรมติยตตาธรรมนิยามตัสสะเาียงส หาดิต่ตระก็ต่ิสัมุชิตเบิสมเตพิสัมคุชตวาอบิสมัตวาอาเจคดิเทเสต็ปัญญเปติปดัตเปติวริพัชตานีก็รนเตสสพเพสังขาราทูขารีอุปาทวาภิกขเวตาธาคตานานุปาทาวาตาธาคานันติตาวัสาถาตุธรรมิตาธรรมนิยามตา สัภาพธรรมานาตาติตังละสาขาตวบิสมุชติวิสเมติวิสัมุชิตวัวบิสเมตววอาจิคาเดลเฮเสติปัญญาเปติปัสเปติวิวระติบวิชิตติโอตานีกโรนติทัพเพธรรมานาตาติธรรมโวจะปะกกวาตม่นาเตปิภูปะกกวตัวพระิตั้งพินันทุนตีบทส่วนประเทศการาตากาถาอติตังนันวาเขมยานาประดิเขนาคตังบุคคลมีคน ตามคิดถึงสิ่งที่ร่วมไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงย่งางทัศตัมพนินตังอปัตตา,านาคตังสิเบนติก็รับไปแล้วสิเบนนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปนนะจอยธรรมังตถาตถาอุปัสสติอัศหิราอัศกป,ป,ปังตังวิธามนุพูุไหเยผู้ได้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่น,น,นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่ายขอนแข็งของความอบคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะทิจมาตะปังโกเชียามะาราณสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้แม้ความตาย ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังคารนติณามาเนีาเนามาจุนาเพราะตั้งผัเพียงต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอาวังวิหารดมาตาปิงอ,อโหระตามาตาจิตตังตงเวประเทกราตโตติสันโตอาจิคเตมุนีมุนีผู้สมบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เหยียดขานทางกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เมื่อตวดธรรมสังเวครปัจเวคขณะสเพนสังขารานิ่ยจะสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมาเนีตาสิทั้งหลายทุกองคงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอทวงชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่่่่ยยยยยยัััังงงงืืนนนนทุวววาาาาาามมมมรรรคตตเเป็ขอออสิพ อันเราจะพึงตายเป็นแท้มาราณะปริโยสานังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมอนิยตัางชีวิตของเราเป็นของไมเทีย่ยมารานังเมอนิยตางความตายของเราเป็นของเทีย่ยงวตัตตที่ควรสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างใจนี้มีดได้ตั้งอยู่นานอเปตะาวิญญ,ญาณโนขันประัสะจากวิญญ,ญาณชุดโทอันเขาถึงเสียแล้วอธทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินอาลิงคาลังอีวาประดุดังว่าท่านมาและท่านฟืนนิรันทัง หาประโยชน์ไม่ได้อริจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหน่อปาทวายะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่อมไปเป็นธรรมดาโอปัสิตวานิโรชนติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโวปาสมสโคความเข้าไปสึงบระงับสังขารทั้งหลายไปสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทีปวงกำลังตายอยู่มาริสุจามาริเสลทั้งที่ตายแล้วและกำลังจะตายเตวะหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันในที่นีเอถาสังสยความสงสัยในความตายนีี้ยย่่่อมมมไแเเราล บ่สวดไม่ตายยังเขีนจริง ยังกินจีกุศลกรรมมาสเพหีพระเตหีกตาปุญญโโมทันตุสนตุพงตเยเทวาสมิานิอธิคตาธิขายกัสทาตสุกิาหตุทุขปโมจันตุมาตาิทาสุกิาหตุทุขปโมจันตุสเพยิกาสุกิาหตุทุขปโมจันตุสเพยิกาสุกตาหตุทุขปโมจันตุสเพปิสาสเพยาขาสเพเปตัสุกิาหตุทุขปโมจันตุสเพอาจาริยชยาสุกิาหตุทุขปโมจันตุสเพกขันตัสุกตาหตัวรขปโมจันเพ matinang siya may siyentoo. Basta, buksa lang po ito. Huwag na mo po isa to. Akantimaya itinakawa. Na mo po isa to. Akantimaya itinakawa. Na mo po isa to. Akantimaya ปฎิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรวุธิกรเรตหิงติหิงตาธรรมธานีนภวันตุบุชิตาโสจิงกโรเตทวิหารรัมณธเรเทราจมัชานวกาจัิกโหสารามิกาธานับดิอุปาสการามาเจนสานิคามาเจสราสัพพานพุทธสุตาภวมัตตุเตชาลาภุชายเยปิจันทะสมภวะสังเลระชัตตาถวปปาติกานิยานิกังธมวารังปฎิจตเตสเพปิทุกัลสักกรโรตุสังขายังธาตุจีรังสตังคมูธมัทราชปุขาราสังโฆหนตุสมะโควาทายะจิต ยจะมีรักขันตุสธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุธิสัมปาปุเนยามาธรรมีอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนีสมาหารังปเวชชโตวการเทงวัวบวสตุพุทธิภาวายาสตานังสามิชังเนตุเมธนีมาตาปิตาอจจอัตตาะชางนิจังราคันติบุตตะกังเอวังธรรมีนราชาโนปะชังราคันตุสัพพะรา เทวต้าวโยชนะค้าทาทุกขปาฏจัณฑนิทุกขพยปาฏจัณฑนิ้พยาสุขปาฏจัณฑนิสุขของตุสัพเพปิปานีน้ยต่วาตาะอเมริสาปัตัาปุญาตสัพพังสัพเพเดวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาะานังกาทันตุว์ทายาสีลางระคันตุสัพพทาภาวนาพิระตาหงตุขสันตุเทวตาขตาสมังขลักถา โฮตุสัพานสมังฆารังราคันตุสัพพเทวตาสะพบุธานุภาเวนะสติวันตุนิรันตารังโหตุสัพานสมังฆารังราคันตุสัพพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะสติวันตุนิรันตารังโหตุสัพานสมังฆารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสติวันตุนิรันตารัง สัพเพพบุรพระลตบจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตเชนารักังพันธามิสัพพิสัพเพพุทธรพระตบจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตเชนารัขังพันธามิสัพพสสัพเพพุทธรพระลพตบจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตเชนารัขังพันธามิสัพพสัพเพพุทธรพระลพตจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพิโสสัพเพพุทธรพระลพตบจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพิโสสัพเพพุทธพระปพตบจกานัน จย่างลังอรันตานันจะเไดเช่นาราคังพันธามิสับเพลโตะเบิุต้าปะราปตะปะเตกานันจอยัางพลังอรันตานันจะเไดเช่นาราคังพันธามิสับเพลโซตะเบิุตาพะราปตะปะเตกานันจอยัางพลังอรันตานันจะเไดเช่นาราคังพันธามิสับเพลโซโดยอำนาจแห่งบุกุศลที่ข้าเจ้าได้สวดสาธยาพระพุทธมนีข้าเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธเสด็จสุสวรรคตลาย ขออน,นุส่งให้บูตส่วนนี้จงเป็นสัพพัสิริมงคลแก่ข้าเจ้าให้แข็วค่าปลอดภัยจากทุกโศกรกพันตรายทางปวงให้มีหลายหลายละสุดริริมั่นคงไปสัมมาชื่นชอบธรรมของว่าไม่มีหยุดอยากยาก,ยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสามาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรง อยู่ในความดีงามตลอดกาลแล้วนะอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดได้นุโมทนาสาธุการในบุกุศลนี้โปรดประสิทธิประเสริฐพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิตายกเศรษฐีทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวรวมถือวัตถุมงคลทั้งโบนที่งงทส,รรสร้างติ่งอมูลเลดได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธา,า,านุภาพรเถรวานุภาพลิทธานุภาพให้สังเกตอำนวยผลไป็นสิ่งมงคลแก่ผ,ผู้ครอบครองบูชาทุกการเถิดสาธุ